อำลาตำแหน่งแล้วเนอะจากการเป็นนางงามอย่างเต็มรูปแบบ <laughs> เศร้าปะรู้สึกว่า complete แล้วด้วยความที่เราอยู่ตรงนี้มานานมากอะแม่
ก็เหมาะกันนะ คนนึงพูดน้อย คนนึงพูดเก่ง
คนไหนพูดน้อยคะ ไม่มีนะ
เอ้าไอไม่พูดน้อยเหรอ
อันนี้คือเขาคล่อง English you know อันนี้ต้องบอกว่าเขาอะเป็นคนเดินทรงพลัง แต่ต้องปล่อยให้เขาเดินคนเดียวและจังหวะของเขาเองเข้าใจปะ
งงอะทำอะไรเนี่ย
ให้ไปซ้ายมันไปขวา
คือมันต้องเต้นเสร็จเต้นเสร็จแล้วมาเดินดูทำไม่ได้จริงๆ
ก็เลยถามว่าตอนนี้สรุปว่าวันนั้นที่เปิด inbox ให้คนเข้ามามีได้ยัง
คือหนูน้อยมากเลยลุงนี้
ครึ่งปีแล้ว
ลุงนี้ไม่พูดดีกว่าเข้าใจปะเราก็เล่นใหญ่เกินแต่มันเงียบเกินอ่ะ
แค่ลองเอาเท้าถอดรองเท้านะคะ ไปเหยียบพื้นหญ้า นั่งยืนจงกรมสักพักก็ไปนั่งใต้ต้นไม้ ลองลองออกไปเที่ยวไหมคะ
ออกไปเที่ยว
ลองออกไปเที่ยวพี่เฟิร์สน่าจะแนะนำได้แหละ
เที่ยวไหนอะ
กำลังนึกอยู่ว่าธรรมะธรรมโมมากเลยอ่ะเขาจะเลิกคบเราไหมคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราเจอกันอีกแล้วนะคะ
เจอกันอีกแล้วถึงเวลาเสริมสวยค่ะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำสีผมแล้วก็ทำทรีทเมนต์ด้วย
เราอยู่กันที่ KIKI Beauty Space นะคะ ที่สยามสแควร์ และวันนี้เฟิร์สไม่ได้มาคนเดียวนะ เพราะว่าเฟิร์สติดใจในการบริการใช่ไหมคะที่นี่
ใช่แล้วครั้งที่แล้วนะคะ จัดเต็มมากเลยรอบที่แล้วอ่ะแล้วเราก็แบบอุ๊ย
หนักมาก
love มากเลย อยากกลับมาอีก
อ่า
อ่า
วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ วันนี้พาใครมาด้วยคะ
วิจะธรรมดาได้ยังไงล่ะคะ เราถ่ายทำอะไรกันทั้งทีโอ้โห แล้วก็อยู่กับมาดามอายค่ะ
ว้ายมาดามนะคะ สวัสดีค่ะมาดาม
สวัสดีค่ะ
เป็นไงล่ะ ธรรมดาซะที่ไหน
สวัสดีค่ะอายกันนะคะ First Runner Up Miss Universe Thailand twenty twenty-two ค่ะ
เย้ เดี๋ยววันนี้ขอแนะนำสไตลิสต์นะคะ มีสไตลิสต์เกียงแล้วก็สไตลิสต์เบิร์ดนะคะ วันนี้ของไอกันแล้วทำอะไรดีคะคุณเบิร์ด
Indulging Hydration นะคะ ตัวนี้จะเติมความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมนะคะ จากที่ดูแล้วผมอ่ะค่อนข้างที่จะแห้งแล้วขาดความชุ่มชื้น ตัวนี้เป็นเติมความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมนะคะ
สไตลิสต์เกียงวันนี้เราจะทำอะไรให้เฟิร์สดีคะ
วันนี้เราจะทำสีผมนะครับ สีที่จะทำคือทำสีน้ำตาลเข้มนะครับทรีทเมนต์จะใช้ตัว Luxury Line เหมือนกัน
เติมความเงานะคะ หลังทำสีทำให้ผมเงางามค่ะ
นี่เฟิร์สทำอะไรบ้างคะช่วงนี้
หลังจากที่อำลาตำแหน่งแล้วเนอะจากการเป็นนางงามอย่างเต็มรูปแบบ <laughs> เศร้าปะจริงๆก็ทำงานเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ มีรีวิวอีเวนต์เดินแบบเรื่อยๆประมาณนี้ แต่ว่าจริงๆส่วนตัวก็อยากทำธุรกิจเพิ่มเติมของตัวเองเหมือนกัน ก็อาจจะเริ่มปีหน้า เท่าที่ดูก็จะเป็นเรื่องการแต่งตัวอะไรอย่างนี้แหละค่ะ เรารู้สึกว่ามันง่ายกับเราด้วยแล้วอยู่กับพวกนี้มาตลอดอะค่ะ มันก็เลยรู้สึกว่าเออก็คงจะต้องเป็นอันนี้แหละ
แต่ไม่หวนกลับแล้วใช่ไหมการประกวด
ไม่เอาแล้วรู้สึกว่า complete แล้วด้วยความที่เราอยู่ตรงนี้มานานมากอะแม่เริ่มมาตั้งแต่ สองพันสิบสี่ ปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ แล้ว สิบ ปีแล้วก็ให้เด็กๆเขาได้โลดแล่นบ้าง
แล้วเนี่ยไปรู้จักมาดามได้ไงเนี่ย
เป็นเกียรติเป็นศรีมากเลยนะที่ไปรู้จักมาดามเขา
พระเจ้า
คือเราประ กวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง ด้วยกัน ก็เป็นปีที่ไอกันเพิ่งมาลง Miss U เนาะส่วนหนูก็เป็นปีที่ สอง ที่ไปลง Miss Universe ก็เจอกันแล้วก็เรียกว่าอยู่แก๊งเดียวกันด้วยซ้ำ
ก็เหมาะกันนะ คนนึงพูดน้อย คนนึงพูดเก่ง
คนไหนพูดน้อยคะ ไม่มีนะ
เอ้าไอไม่พูดน้อยเหรอ
อันนี้คือเขาคล่อง English you know
จริงๆทุกคนก็มองนะคะว่าเราต้องแบบเป็นคู่แข่งกันแต่จริงๆเข้าไปในกองแล้วก็คือเราสองคนแบบรักกันมากสนิทกันไวมากแล้วก็ไม่เคยคิดว่าจะเป็นคู่แข่งกันเลยมีแต่อะไรก็
ใช่
support ซึ่งกันและกัน
มีเรื่องจะเมาส์อยู่เรื่องหนึ่งนะ ถ้ากับไอกัน มันจะมีตอนแบบว่าตอนประกวดใช่ไหม
เล่ามา
แล้วคือเขาหา center ในการเดิน แล้วคือเขาอะเดินโคตรเป๊ะโคตรปังเลย แล้วนี่ก็แบบ คือเราไม่ซีเรียสอยู่แล้วเราอะเดิน center ไปแล้วปี สองพันสิบเก้า เราไม่ได้ซีเรียสเรารู้สึกว่าโอ้ยไอมันได้ นี่ก็ happy เหมือนกันนึกออกปะ
แล้วไงแล้วไง
อันนี้ต้องบอกว่าเขาอะเป็นคนเดินทรงพลัง แต่ต้องปล่อยให้เขาเดินคนเดียวและจังหวะของเขาเองเข้าใจปะแล้วทีเนี้ยการคัด center อะมันต้องไปพร้อมเพื่อนหนึ่งสองสามสี่มันต้องเป๊ะนี่ก็เฝ้าดูอยู่ คือถ้าไม่ใช่อายอะก็ต้องเป็นฉันนะ คือเข้าใจปะอายมึง <laughs> เขาให้เดินหลายรอบมาก ให้เดินทุกคนให้โอกาสทุกคน energy อะไรคือเขาได้หมดอะมันเหลือจังหวะ
ใช่ไหม จังหวะไม่ลงใช่ไหม
คือมันต้องเต้นเสร็จเต้นเสร็จแล้วมาเดินดูทำไม่ได้จริงๆงงอะทำอะไรเนี่ย
ให้ไปซ้ายมันไปขวา
แล้วสนใจจะไปต่อไหม
อยากอยากค่ะอยากกลับมามาปีหน้านี่แหละลังเลอยู่ค่ะสองเวที
คะ
อืม
เวทีอะไรคะ
เวทีพี่เฟิร์สนี่แหละค่ะกับเวทีบ้าน่เกิดของอาย
นี
แฟนนางงามรอเชียร์นะคะ มาแน่นอน
มาแน่นอน
จริงๆต้องบอกว่าแบบปีหน้าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงจากเดิมบ้าง แต่ว่าส่วนตัวที่ผ่านมาเป็นเวทีที่ happy มากๆ เป็นเวทีที่มีความสุขที่สุดเลยอะตั้งแต่ประกวดมา community สังคมเพื่อนทัศนคติของเจ้าของเวทีของหนูเองอะเนาะก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นที่ที่ไม่ใช่เป็นที่ที่แข่งขันอย่างเดียวมันเป็นที่ที่เราได้มี
อืม
Family Supra Family แล้วก็ตอนไปต่างประเทศอะคือสิ่งที่ประทับใจที่สุดที่แบบว่าสามารถสรุปออกมาได้นะ คือเหมือนว่าเหมือนเราได้ไปเจอเพื่อนๆที่มันคือเราอะแต่เราอยู่กันคนละประเทศอะลักษณะนิสัยอะโดยส่วนมากเลยนะของความเป็น Supra คล้ายกันมาก
ต้องมีความ friendly มีความน่ารักแต่ละคนที่แบบน่ารักทุกคนอ่ะพี่สัมผัสได้ว่าไม่ใช่แบบว่าฉาบฉวยนะ ไม่ได้แค่ว่าน่ารักแค่อยู่ตอนอยู่ในกอง แต่ว่าออกมาแล้วก็น่ารักว่ะ
เฟิร์สหวังนั่นเองเป็นไง
ยังไงยังไงยังไง แล้วอายคิดว่าไงฟังจากประสบการณ์ของเฟิร์สแล้วคิดว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ อุ๊ยน่าสนใจน่าสนใจต้องบอกเลยว่าอย่างที่พี่เฟยเคยพูดว่าประสบการณ์ที่เขาได้รับมาในตอนที่เขาไปเก็บตัวที่ต่างประเทศอะค่ะมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆสำหรับอายมันเหมือนแบบได้ไปผจญภัยได้ไปเจอเพื่อนมันคือประสบการณ์ที่เราจะได้ในชีวิตที่มันหาจากที่ไหนไม่ได้แล้วถ้าเกิดการไปประกวดครั้งนั้นมันทำให้เรารู้สึกสบายใจแล้วอายมองว่ามันน่าจะได้อะไรมากกว่าคำว่าประสบการณ์
ใช่ ถูก ใช่ คือต้องบอกว่าที่นู่นอ่ะ เขาจะไม่บอกว่า you นี่คือ pageantry เขาจะไม่ใช้คำว่า pageantry เขาจะบอกว่านี่คือ super experience ที่ทุกคนต้องได้กลับไป
อืม
เนี่คือประสบการณ์ตรงเขาแชร์ให้เราแล้วในเราแชร์ประสบการณ์ที่หาแฟนยังไงเฟิร์สได้ยัง
อยากทราบจริงๆเลยอะ
ก็เลยถามว่าตอนนี้สรุปว่าวันนั้นที่เปิด inbox ให้คนเข้ามามีได้ยัง
คือหนูน้อยมากเลยลุงนี้
ครึ่งปีแล้ว
ลุงนี้ไม่พูดดีกว่าเข้าใจปะเราก็เล่นใหญ่เกินแต่มันเงียบเกินอ่ะ
เล่าสิว่าไปหาได้ยังไงถึงเจอแบบนี้อะไรยังไง
โอ้ย เอาจริงๆมันคือน่าจะเป็นแบบจังหวะแล้วก็เหมือนเราก็ชอบสายมูอยู่แล้วเนาะที่สำคัญเลยนอกจากสายมูจะต้องอยู่ในในธรรมะอะค่ะชอบนั่งสมาธิ
ไปตามรอยเลย
ชอบคุยกับไม่เชิงพระเจ้าแต่เป็นเชิงแบบลักษณะของจักรวาลแบบเป็นมนุษย์ใช่ประมาณแบบนั้นค่ะเหมือนแบบว่าขอบคุณแต่สิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิต
อืม manifest อือหือ สวยไม่ห่วงแต่เรื่อง
ข้างในก็สวย
สมาธิอะห่วง
เอาจริงๆมันไม่ยากหนูเชื่อว่าทุกๆคนน่าจะชอบเขาเรียกว่าสายธรรมชาติอยู่แล้วแหละแค่ลองเอาเท้าถอดรองเท้านะคะไปเหยียบพื้นหญ้านั่งยืนจงกรมสักพักก็ไปนั่งใต้ต้นไม้นั่งสมาธิสักพักหนึ่ง
Reback อะค่ะ reback กับสิ่งที่มันเป็นเหตุการณ์ที่มันอาจจะแย่ก็ได้หรือดีก็ได้ แต่เราขอบคุณมัน แล้วก็เหมือนขอบคุณสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิต
ไม่ได้มาเล่นๆหนูหนูสั่งแล้วหนังสือสวดมนต์
ไม่ได้มาเล่นๆนะ นี่ช่องทางไหนอีกคะที่เราจะไปได้อีกคะ
อ่า
ช่อง
ลองลองออกไปเที่ยวไหมคะ
ออกไปเที่ยว
ลองออกไปเที่ยวพี่เฟิร์สน่าจะแนะนำได้แหละ
เที่ยวไหนอะ
กำลังนึกอยู่ว่าวันๆก็อยากไปแต่ทะเล
แล้วมีที่ไหนที่เราไปไหว้เป็นพิเศษไหมหรือไปนั่งสมาธิเป็นพิเศษ
เอาจริงๆเริ่มง่ายๆจากที่บ้านค่ะ
ที่บ้าน
เริ่มจากง่ายๆที่บ้านเลยคือเหมือนเราก็เปิดคลื่นเนาะคลื่นที่มันมีเฮิร์ตอะ
อ่าอ่าฮะ
แล้วก็เหมือนนั่งสมาธิแล้วก็จริงๆพูดคนเดียวแต่ว่าแค่สื่อถึงจักรวาลเอ่อแต่ถ้าเกิดจะดีมากๆต้องไปนั่งแบบใกล้ๆเอ่อต้นไม้การบางทีที่เราแบบรู้สึกเครียดๆมานะคะหรือบางทีเรา
อือฮึ
เราแบบหม่นหมองในชีวิตมันเป็นธรรมชาติมากที่เราจะเข้าไปหาธรรมชาติสิ่งง่ายๆที่เราจะจะจะตอบแทนธรรมชาติเนี่ยคือการนั่งสมาธิประมาณนั้น
อืม
ลึกซึ้งนะเนี่ย
ลึกซึ้งมากเลยไม่ไม่คาดคิดเลยอ่ะเนาะ
เลยอ่ะเออ
ว่าไอ้กันจะเป็นคนแบบเนี้ยธรรมะธรรมโมมากเลยอ่ะเขาจะเลิกคบเราไหมคะ
เราใช่ไหม
อ๋อแล้วก็มีอีกที่หนึ่งที่แบบอยากแนะนำคือไปถ้ำนาคา
อ่า
ถ้ำนาคาคือแบบเป็นอะไรที่ถ้าเกิดว่าใครชอบในเรื่องของลี้ลับนะคะแล้วก็เหมือนว่าตอนที่ไอไปไอเชื่อว่ามันมีพลังงานที่นั่นจริงแล้วเพื่อนในวันนั้นที่ไอไปนะตอนไปแบบสองสามคนไปทริปไปแบบขึ้นขึ้นเขาเนอะเหมือนเขาถ่ายติดนะถ่ายติดเป็น
อือหือ
flashlight ที่เรามองว่าเป็นแสงที่แบบแปลกๆตรงถ่ายตรงพวกหัวพญานาคค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ไอเราเราตอนนั้นเรามองอะเนาะเราก็ลองแบบปรับแสงดูว่าแบบเฮ้ย flashlight นี้มันแปลกๆก็เลยปรับปรับแสงให้มันมืดลงสุดท้ายมันมองเห็นเป็นแบบเกล็ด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 แล้วมีดวงตา
อืม โอ้
เป็นคนที่แบบก็กลัวนะแต่ก็อยากเห็น
หนูไม่ได้กลัวหนูอะไรรู้ไหมหนูเหนื่อย
ใช่มันมันเหนื่อยจริงค่ะ
แนะนำไปออกกำลังกายก่อนไหม
ใช่ใช่ใช่อาจจะต้องซ้อมสักหนึ่งเดือนน่ะ
ไอมองว่ามันอาจจะจะเหนื่อยก็จริงนะแต่มันคือบทพิสูจน์ของความอดทน
เราไม่ใช่คนแบบนั้นซะด้วยสิ
เราไม่ไม่ไม่ค่อยพิสูจน์ตัวเองใช่ไหม
ไม่ใช่คนอดทนด้วยสิ
อ๋อ แล้วเมื่อไหร่ inbox จะเต็ม
อ๋อไม่มีไม่ได้แล้วเราต้องพึ่งสูตรสายธรรมะแล้วเนี่ย